ทายให้ดี ภาพนี้พี่ว่าใช่
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ
มองให้ดีภาพนี้พี่ว่าใช่
มองให้ดีภาพนี้พี่ว่าใช่ ครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะครับจะมาเล่นเกมกันนะครับ ผมจะเป็นเกมอะไรก็ต้องไปติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับพวกเรามีแขกรับเชิญนะครับ ผมจากช่องคำเสเพลนะครับ ผมจะเป็นใครจะหน้าตาแบบไหน มาดูกันครับ
คำเสเพลสวัสดีค่ะ
คำเซฟเลยสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับพวกเรามาเล่นเกมกันรู้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลย จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บใช่ไหมครับ
ถ้าเทียบกับช่องเราเลยนะ เบเบว่ะ
วันนี้พวกเราก็มีแขกรับเชิญกันเลยนะครับ พวกเราจะแบ่งกันเป็น3ทีมนะครับผมเกมของพวกเราจะโหดมันฮาสักแค่ไหน ไปดูกติกากันครับ
ไปกันเลย
กติกามีดังนี้ ผู้เล่นจะแบ่งออกเป็น 3 ทีม เกมนี้มีทั้งหมด 3 หมวดหมู่ได้แก่ อาหารไทย การละเล่นไทย และประเพณีไทย แต่ละหมวดจะเล่นทั้งหมด 2 รอบ วิธีเล่น ทีมที่เล่นต้องทายให้ถูกว่า ภาพที่เห็นคืออะไร และมาจากภาคไหนของไทย ถ้าตอบถูกรับไปเลย1คะแนน แต่ถ้าตอบผิดเตรียมตัวโดนลงโทษ
Round one.
หมวดที่1หมวดอาหารนะครับ ภาพนี้เป็นชื่ออาหารและเป็นอาหารของภาคใด
พี่โจ๊กว่าเลย
หมูพะโล้ครับ ภาคกลาง
เป็นคำตอบที่ผิดครับผม
มาเลย จัดก่อนเลยหนึ่งแก้วหนึ่งควายน้อง จัดไปหวานเจี๊ยบ
ได้
หมูฮ้องภาคกลาง
หมูฮ้องเป็นคำตอบที่ ถูกนะครับผม แต่ว่าไม่ใช่ภาคกลางนะครับผม
เอาไม่ต้องที่ไหนมาเดี๋ยวตอบพี่เกียรติพังนะ
อืม
มันเยิ้มซะด้วย เคยกินใช่ไหมเคยกินตามงานใช่ไหมงานบวชงานศพเจอประจำ
ใช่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 ไปบ่อยมากเลยแต่ลืมชื่อ
อะไรวะนั่นน่ะ หมูหวาน
ไม่ใช่พะโล้เหรอ
ใช่พะโล้หรือเปล่า
หมูหวานและเป็นของภาคใต้เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
หมูฮ้องภาคใต้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ออกไปเนาะ
หมูหวานครับ
หมูหวานเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
โอ้โห มา
เอาแบบ
อ่า อ่า หมูฮ้องภาคเหนือไหม
ภาคเหนือเป็นคำตอบที่ผิดครับผม เฉลยนะครับ หมูฮ้องเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้ครับผม คืออะไรวะ
พะโล้ของภาคกลาง
พะโล้ของภาคกลางเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ เฉลยนะคะ ภาพนี้คือหมูฮ้องเป็นของภาคใต้ค่ะ
โอ้คืออะไรพี่โจ
ผมว่าลาบแต่ไม่รู้ลาบเอง
คืออะไรวะ
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ ลาบเป็ดภาคอีสานค่ะ
ลาบเป็ดภาคอีสานเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
ยอม หวานเจี๊ยบ
ได้เวลาแก้แค้นแล้วนะเตรียมเลย ซุปหน่อไม้ภาคอีสานค่ะ
ซุปหน่อไม้ภาคอีสานเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โดนอีกแล้ว
เป็นไง ไม่มีคำบรรยาย
เขียวๆด้วย
ซุปหน่อไม้เป็นของภาคอีสานครับผม
และซุปหน่อไม้เป็นของภาคอีสานเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วค่ะ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
พี่โจเคยกินหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจครับ หมูน้ำตกครับ
หมูน้ำตกเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
แก้วมาเลยพี่
โอ้ยอม
ซุปหน่อไม้ค่ะภาคอีสาน
ซุปหน่อไม้ภาคอีสานนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
Round one.
เล่นว่าวครับ ภาคกลางครับ
เล่นว่าวภาคกลางถูกต้องนะครับผม
มาครับมาครับผม
นี่
อีหวานเจี๊ยบ ได้เลย
ภาพนี้ยามเย็นลมจะมาจะ เล่นว่าวภาคกลาง
เล่นว่าวภาคกลางเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
คุ้นๆว่ะ เหมือนเคย
ชักว่าวของเล่นว่าวภาคกลาง
เล่นว่าวของภาคกลางเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ
No reaction
Round two.
โพงพางค่ะ ภาคเหนือ
โพงพางภาคเหนือเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เต็มเลยนะ
ครับ
โยม
เดี๋ยวคนนี้ต่อให้เลยอะ
เล่นเลยนี่
โพงพางครับ ภาคเหนือ
คล้ายๆพังโพนไหม
โพงพางภาคเหนือเป็นคำตอบที่
อะไรวะ
ถูกต้องนะครับ
ไม่รู้จักก็ยอม
บอกครับ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ลองชิมไหมอะ
ไม่เคยเจอเลย ไม่มั่นใจว่ะ
ไม่กล้าตอบว่ะ
คืออะไรวะ
ขอเล่าแล้วกันนะว่าโผงพางอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยของภาคเหนือ
โพงพางและภาคเหนือเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
สุด
Round one.
เหมือนเคยเห็นนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจ
เอาก่อนเลยแล้วกัน ลำเปิดไหค่ะ ภาคเหนือค่ะ
ลำเปิดไหภาคเหนือเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เปิดก่อนนะเอาก่อนเลยครับคะนั้นเอา
เปิดก่อนได้ปูดครับ
อุ้ย
รู้ไหมครับพี่มิน
ไหปลาร้าไหมนั้น
ไม่น่าใช่ผมว่า
โปงลางสะออนภาคอีสาน
โปงลางสะออนเป็นคำตอบที่
นี่
ผิดนะครับผม
มาครับพี่มินโดนอีกแล้วครับรอบนี้
จอ
จอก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 
ถือไหไทยหือจะควรทำไม
นั่นมันไหหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไหขอตอบแล้วกันรำกลองยาวภาคใต้
เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ
จอ
เหมือทุกที
ลำโปงลางครับภาคอีสาน
ลำโปงลางภาคอีสานเป็นคำตอบที่ถูกนะครับผม
โอ้ยรอดไปเว้ย
มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้ยยอม
โอ้ยยอม
รำโปงลางครับ
อันนี้
ภาคอีสาน
ลำโปงลางภาคอีสานเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
อีกรอบ
อ้าว
ไม่ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
เอามาฆ่ากันชัด
มันไม่ใช่กลองยาวหรอ มันคือไหเหรอ
มันมีคนถือกลองด้วยนะหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็น
ไอ้ลำเปิดไหอีสาน
ๆรำเปิดไหของภาคอีสานเป็นคำตอบที่ผิดอีกแล้ว
เอ้ยมันละเฮ้ยมันละเฮ้ย เบาๆครับเดี๋ยวผมจะกินโดยที่ว่าไม่ชักสีหน้าสักนิดนึงเลยนะครับ
แสดงว่าปรับตัวเข้ากันได้น่าจะกินอีกหลายแก้วนะครับตรงนี้ ครับผมรำโปงลางของภาคอีสานครับผม
รำโปงลางของภาคอีสานเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ
มีจักสีหน้าใช่ไหมครับ
ใจเย็นครับลูกพี่
Round two.
มาครับพี่โจ๊กภาพสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วครับ
แห่ผ้าห่มพระธาตุภาคใต้ค่ะ
แห่ผ้าของภาคใต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โอ้
โอ้ยอม
โอ้
นี่
ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุของภาคใต้
แห่ผ้าขึ้นธาตุของภาคใต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ
เด็กคอนนะเด็กคอน
ไม่ค่อยออกจากบ้านด้วยตัวเรา อันนี้ก็อยู่ในหมวดประเพณีเนาะ
มีวัดด้วย
แห่ผ้าขึ้นธาตุภาคใต้
แห่ผ้าขึ้นธาตุของภาคใต้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย ครับผมตอนนี้พวกเราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็ผู้เพเลยนะครับผมไปนับคะแนนกันครับ ครับผมตอนนี้ผู้ชนะก็คือพี่เมย์นั่นเองครับผม เมย์เป็นไงครับผม
ไม่ใช่ช่องเราแล้วแหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ช่องน่าจะไม่ใช่ช่องเราแล้วแหละ
ผู้แพ้วันนี้คือใครครับ
แพ้วันนี้นะคะก็คือ พี่โจ๊กกับพี่เติ้ลค่ะ
เรียกว่าขาบ้าน
ไม่เป็นไรครับวันนี้พวกเราต่อให้พวกเขาก่อนนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันช่องเรานะมาแก้ตัวช่องเรา
ในช่องของพวกเขานะครับผม
คำ
พวกเราจะเอาชนะได้อย่างแน่นอนเลยครับผมวันนี้รายการมองให้ดี ภาพนี้พี่ว่าใช่ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทายให้ดี ภาพนี้พี่ว่าใช่